ตอนนี้ผมกำลังทำ ช่วงตัวของ Red Warrior อยู่นะครับ ซึ่งช่วงตัวเนี่ยผมก็ มีการปรับแต่งนิดหน่อยก็คือ ถ้าเห็นตรงตรงส่วนตรง ชุดเกราะ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ ทำการตัดมันออกนะครับ เพื่อ โชว์ด้านใน คือด้านในเนี่ยผมตั้งใจว่าจะติดเจ้า โชค นะฮะอันเล็กๆเนี่ย ติดเข้าไป นะครับ ให้มันแบบ เหมือนกับ เห็นโครงในของตัว หุ่นยนต์มันนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ รื้อ เกราะที่ติดอยู่ด้านนอก ซึ่งอันนี้จะเป็นเกราะด้านนอกที่ผมทำการคว้าน พวกเนื้อในออกไปแล้วนะครับ คือมันจะเป็นพวกเนื้อพลาสติกที่มันขึ้นโครงมาเป็นเป็นโครงสร้างด้านในของเกราะนะครับ ผมก็ทำการเอาเจ้า คีมเนี่ยตัดตัดตัดเลาะเลาะแต่ว่า ตรงเนี้ยก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องคำนวณแล้วก็ เอ่อเทียบหลายๆรอบก่อนว่าไอ้ส่วนที่เราตัดไปเนี่ย มันพอดีกับ เจ้า โชคชิ้นเล็กๆที่เราใส่เข้าไปจริงๆ แล้วก็ไม่ทำให้การประกอบ ตัวชุดเกราะกลับเข้าไปเป็นอย่างเดิมเนี่ยมันมันทำได้ยากขึ้นคือคือต้องติดเข้าไปได้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นตัวโชคที่ผมทดลองติดไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจะเห็นกันหรือเปล่านะฮะอยู่ตรงกลาง อันนี้ผมเอาเอากาว ยูฮูที่มันเป็นกาวคล้ายๆดินน้ำมันแปะไว้ก่อนนะครับ มันยังไม่ได้ติดแน่นอะไรเพื่อจะได้ดูโครงสร้างคร่าวๆว่าพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นเป็นจุดที่ผมตัดชุดเกราะ ของกันพลาออกนะครับ ให้มันเป็นเว้าเพื่อที่จะได้เวลามองแล้วเนี่ยจะได้เห็นเจ้าตัว โชคที่เราต้องการโชว์ได้อย่างเต็มๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ คว้านคว้านไปแล้วข้างในเกราะ อันนี้จะเป็นส่วนส่วนเอวด้านล่างที่จำเป็นต้องคว้านออกไม่งั้นติดไอ้โชคที่ผมต้องการจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ใช้คีมเนี่ยตัดออกนะครับไอ้นี่คือไอ้นี่คือยังไม่ตัด ถ้ายังไม่ตัดมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับไอ้ซีซีเนี่ยแหละที่เราจำเป็นต้องตัดมันออกนะครับ โอเค อาวุธที่จะใส่ลงไปในกันพลาชิ้นนี้ก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือบาซูก้าดาบ แล้วก็ตัว Gatling gun ซึ่ง Gatling gun เนี่ยจะให้ ตัว เจ้า Red Warrior เนี่ยมันถือนะครับ ตอนเสร็จแล้ว นะครับ ส่วน backpack เนี่ยก็ก็จะเป็นตัวเดิม เดิมๆเลยไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวปืนเนี่ย มันจะผ่าครึ่งมา บางทีมันจะมีช่องโหว่อยู่ ซึ่งถ้าเราพ่นสีลงไปแล้วเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลย ทำการ เชื่อมมันให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ติดกันมากขึ้นด้วยการใช้กาวนะครับ Tamiya Cement นะครับ แบบนี้ นะครับ ซึ่งมันเป็นกาวสำหรับ ติดพลาสติกแล้วก็โมเดลนะครับ ซึ่งก็จริงๆในบ้านเราหาซื้อไม่ยากหรอก ส่วนดาบเนี่ย ผมก็ ที่ทางทาง คิดมันเริ่มต้นเนี่ย ตรงส่วนของความคมเนี่ยมันจะทู่ๆนะครับ ซึ่งเขาก็คงป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้เล่นที่เป็นเด็กอะไรประมาณนั้น เอ่อสิ่งที่ผมทำก็คือก็คือ ขัดตรงช่วงปลายเนี่ยที่มันที่มันทู่ๆเนี่ยให้มันแหลมขึ้นให้มันสมกับเป็นดาบจริงๆหน่อยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมี Art Knife นะครับ แต่ว่าผมจะเริ่มต้นด้วยการ ใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบๆเนี่ยอย่างเช่นเบอร์หกร้อยเนี่ยครับกระดาษทรายน้ำนะครับ คือขัดไปก่อนขัดนะครับ ซึ่งไอความคมเนี้ย ก็คือเอาตามที่เราพอใจแล้วกัน เราอยากให้มันคมแค่ไหนก็ก็คมไป แต่ว่า ผมว่าไม่ต้องให้มันคมมากก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เอ่อเป็นอันตรายเปล่าๆ เอ่อตอนนี้ผมกำลัง modify ปืนบาซูก้าของของเอ่อเจ้า Red Warrior อยู่นะครับ คือผมรู้สึกว่ามันมันมี ความเรียบไปหน่อยจากตัวคิดพื้นฐานนะครับ ผมก็เลย เอ่อหาพวกส่วนประกอบต่างๆจากเอ่อพลาสติก kit ของกันพลาตัวเก่าๆที่มันไม่ได้ใช้แล้วเอามาใส่เพิ่มเข้าไป นะครับ ซึ่งของผมก็คือเจ้าจะเป็นเจ้าสิ่งนี้มันจะเป็น จริงๆมันเป็นอ่าส่วน หนึ่งของบาซูก้าของกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง Master Grade นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ คือผมก็ไม่ได้ใช้ ผมก็เลยตัดมาแล้วก็ กะว่าจะติดมันไปไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันดูแบบ มีรายละเอียดบนตัวปืนเพิ่มมากขึ้นหน่อย ประเด็นก็คือมันมันมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วติดลงไปเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นร่อง ของพลาสติกที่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 มันไม่เต็มอยู่นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือการ เติมพวกช่องว่างต่างๆในพลาสติกเนี่ยให้มันเต็มขึ้นนะครับ เอ่ออุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่ผมใช้เนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ Tamiya Putty นะครับ ไว้จริงๆมันมันมีหลายแบบแหละเจ้าเจ้า putty เนี่ยแต่ของผมเลือกเลือกใช้แบบนี้ ซึ่งเนื้อมันจะละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวดูง่าย วิธีการใช้ก็คือ เออมันก็มีอุปกรณ์หนึ่งที่ต้องใช้ก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ เวลาใช้เนี่ยเราก็จริงๆก็เหมือนเหมือนยาสีฟันอ่ะ มันก็จะออกมาอย่างนี้เราก็ปาด นะครับ แล้วเราก็ คือคืออุดมันเข้าไปอ่ะอุดอุดเข้าไปในช่องว่างนะครับ อุดเข้าไปในช่องว่าง โดยการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มนะครับ แต่ว่าเอ่อตัว ไอ้ putty เนี่ย มันก็แห้งเร็วพอสมควรดังนั้น อาจจะต้องแบบค่อย รีบๆหน่อยในการจิ้ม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 เข้าไปให้มันเต็มเต็มไปซะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว putty เนี่ยมันจะมีเอ่อการยุบตัวด้วย นะครับ ดังนั้นพอ พอเราอุดเนี่ย เราต้องเผื่อให้มันนูนนูนขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะครับ หลังจากการอุดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอากระดาษทรายขัด นะครับ เอ่อตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบห้า นะครับ ก็ อืม ตอนนี้สำหรับ เอ่อกันพลาที่ผมกำลังโมอยู่นะ Red Warrior เนี่ย มันเพิ่งจะไปได้แค่ถ้าให้ผมเดานะ ประมาณ น่าจะประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการเดินลายไปแล้วก็คือการ การใช้เจ้า Hasegawa Try ทู นะครับ ไอตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ยากในประเทศไทย คือแทบอาจจะแทบไม่มีขายด้วยมั้ง หรือว่าถ้ามีก็คงก็คงต้องแบบเฉพาะทางหรือว่าฟุกๆจริงถึงจะเจอ นี่คือผมสั่งซื้อมาจากญี่ปุ่น นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเวลาเราจะเดินลายบนบนชิ้นส่วนกันพลาเนี่ย ก็คือใช้เจ้าอันนี้มันเป็นเทปพลาสติก ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันเรียกว่าอะไร คืออันนี้ผมซื้อมาจาก Office Mate ซึ่งไอเนี้ยมันจะเป็นเหมือนพลาสติกหนาๆหน่อย พอเราแปะแล้วเราก็จะสามารถ เอ่อเอา เหล็กไอ้นี่ขูด หรือว่าเอา Art Knife ขูด หรือว่าเอาเจ้าตัว Scriber เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย ขูดเป็นลายได้ อีกวิธีหนึ่งที่ที่ผมกำลังจะบอกตอนนี้ก็คือการ ทำ บล็อกลายขึ้นมาเอง นะครับ ด้วยการ สร้างตัว บล็อกจากพลาสติกบางๆนะครับ ซึ่งเจ้าพลาสติกบางๆที่ผมใช้เนี่ยก็หาไม่ยากเลยก็คือไอ้ขวดลิตรของน้ำอัดลมทั่วๆไป อย่างนี้ก็คือขวดเป๊ปซี่ ผมก็มาตัด ตัดตามลายที่เราต้องการเลย คือเราอยากจะเดินลายให้เป็นรูปอะไร สมมุติเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ผมก็จะ เอ่อเอาเจ้าสี่เหลี่ยมนั้นนะมาแปะ เอาเทปแปะ สกอตเทปใส่ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แปะเข้ากับ ชิ้นส่วนกันพลาที่เราจะต้องการเดินลายนะครับ อย่างอันนี้ ผมก็จะแปะมันเข้าที่ตรงนี้ โดยเอาสกอตเทปแปะเอาไว้ นะครับ พอพอใช้เหล็กแหลมขูดได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็ใช้เจ้าตัว มีดเดินลายเนี่ยย้ำไปทีหนึ่งเบาๆ ให้มันเป็นไปตามลายที่เราต้องการ ซึ่งไอ้วิธีนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่สะดวกและหาอุปกรณ์ง่ายดี อันนี้คือจะเป็นชิ้นส่วนที่ผม แปะเจ้าพลาสติก ใส่เอาไว้นะฮะ ก็จะเห็นไหม ก็คือมันจะเป็นขวด เนี่ยไอ้ขวดลิตรนี่แหละ ผมก็มีรอยตัดให้เห็นอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมผมก็ตัดมันออกมาเป็นสี่เหลี่ยมๆ แล้วผมก็มาตัดให้มันเป็นรูปแบบตามที่ผมต้องการนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาสกอตเทปใส่แปะมันลงไปบนชิ้นส่วนกันพลา นะครับ แล้วผมก็มีดขูด อันนี้ก็เห็นรอยขูดอยู่หน่อยนึงละ พอขูดเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือคือผมเดินลายไปแล้ว โดยใช้ไอ้วิธีเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนั่นแหละ นะครับ ก็จะ ออกมาประมาณนี้ ลองไปใช้ดูแล้วกัน จริงๆไอ้เทคนิคเดินลายเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีแหละ มันอยู่ที่เราจะประยุกต์เอาเอง หรือว่าหา วิธีอันไหนที่มันสะดวก ที่สุดสำหรับชิ้นส่วนนั้นๆ คือแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยบางทีมันใช้วิธีการเดินลายไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเอ่อลองลองลองประยุกต์หาวิธีที่มันเหมาะสมที่สุดมาใช้ดูนะครับ วันนี้แดดกำลังแรงได้ที่เลยนะครับ ฟ้าไม่ครึ้มดูแล้วฝนไม่น่าจะตก แดดแรงมาก